เกตสวัสดีค่ะ เกตสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมื้อนี้นะคะเฮาก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะเนาะ มื้อนี้นะคะ เกตก็มีแนวทางนะคะ เป็นของปู่เฒ่านะคะวาริชนะคะ ปู่ได้ส่งแนวทางนะคะมาให้เมื่อคืนนี้นะคะ ดึกแล้วนะคะ เกตเลยบ่ได้ลงให้นะคะ เกตเลยสิเอามาลงให้มื้อนี้นะคะงวดที่ผ่านมานะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ติดตามนะคะ แนวทางของปู่เฒ่าวาริชนะคะ คงสิถูกไปนำกันนะคะเนาะเพราะว่า ตรงๆเลยนะคะบ่กลับนะคะเลขล่างนะคะศูนย์สองนะคะงวดที่ผ่านมานะคะงวดนี้นะคะก็ได้มา แนวทางมาซ้ำเก่านะคะเมื่อนี้นะคะ เกดก็เอาวิวสวยๆเดี๋ยวเกดสิพาไป เบิ่งวิวข้างหลังเกดก็แล้วกันนะคะวิวสวยมากเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะ ใครอยากมาถ่ายรูปนะคะใครอยากมาถ่ายรูปมาเล่นนะคะกับมามาเที่ยวมาเล่นได้นะคะเนาะ เป็นธรรมชาตินะคะบ่มีผู้ใดนะคะ มีแต่ไฮ่ตาหน้า <laughs> อยู่ผู้เดียวนะคะค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะสอบถามเรื่อง แนวทางนะคะเจาะลึกนะคะของเจาะลึกเขามาแล้วก็เลข เลขลับนะคะ เจก็ตามให้อยู่นะคะแต่ว่ายังบ่ได้มาเลยนะคะงวดนี้นะคะ กะเมื่อนี้นะคะ ขอขอโทษขออภัยนะคะว่าผิดว่าถูกนะคะ เมื่อนี้นะคะเขาก็เอาแนวทางนะคะของปู่เฒ่าไปก่อนก็แล้วกันนะคะเนาะสำหรับท่านใดนะคะ สนใจนะคะสั่งครีมนะคะของสบู่เจแดงนะคะช่วงนี้นะคะมีโปรนะคะพันสามลดพันสองนะคะ จนฮอดกลางเดือนนะคะกลางเดือนมิถุนายนนะคะผู้ใดฝ้าวกับฝ้าวเด้อค่ะฝ้าวสั่งได้นะคะลดร้อยหนึ่งนะคะส่งฟรีนะคะค่ะสำหรับท่านใดนะคะสนใจก็ทักแอดเข้ามาได้เลยนะคะที่ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า แปด สี่ สามนะคะค่ะ แนวทางงวดที่ผ่านมานะคะของปู่เฒ่านะคะ นี่ค่ะตรงๆไม่ต้องกลับนะคะงวดนี้คือกันนะคะปู่เฒ่าก็บอกว่าตรงๆไม่ต้องกลับนะคะก็เอาไปเป็นแนวทางกันแล้วกันนะคะเนาะเพราะว่าเกดแต่มานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะสิเข้าสิหลุดก็อย่าว่ากันนะคะท่านผู้ชมนี่แหละค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมานะคะปู่เฒ่าเพิ่นให้ศูนย์สองนะคะ ตรงๆไม่ต้องกลับนะคะงวดนี้คือกันนะคะสำหรับท่านใดนะคะติดตามแนวทางนะคะ ก่อนห้าสิบไปเบิ่งแนวทางของปู่เฒ่างวดวันที่สิบหกนี้นะคะเจดก็ขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะหนึ่งติดตามให้กับทางช่องแม่เจดพาโชคด้วยนะคะฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องนะคะเนาะมองได้มีตัวดีตัวเด็ดนะคะเดี๋ยวเกดสิซอกหา มาโลกให้นะคะสำหรับ เอฟ ซี สอบถามเข้ามานะคะเลข พวกความฝันนะคะ เกดก็ว่าเกดฝันดีนะคะที่เกดได้ลงคลิปไปแล้วนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่ยัง บ่ได้เข้ามาเบิ่งนะคะก็สามารถนะคะเข้าไปเบิ่งย้อนหลังได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเกดฝันดีมากเลยนะคะ เพราะว่าซื้อเลขมาแล้วนะคะอ่าก็จะไปเบิ่งตัวเลขกับบอกความฝันก่อนก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ซื้อเลขมาแล้วนะคะซื้อเลขตัวนี้มาแล้วนะคะ ฝันว่าได้จับกบใหญ่นะคะ จับกบใหญ่ก็บ่ต้องแปลไปหลายตัวนะคะเกดว่าถูกแล้วนะคะ เลขนะคะที่ซื้อมานะคะเพราะว่าลอตเตอรี่ออกปุ๊บนะคะเกดกลับไปจองไว้ปั๊บเลยนะคะแล้วก็ สามารถซื้อได้นะคะอยู่ในแอปนะคะเป๋าตังนะคะสำหรับท่านใดนะคะ เข้าไปซื้อได้เลยนะคะอยู่ในแอปเป๋าตังนะคะ กับตัวเลขที่เฮามักเฮาชอบนะคะสามารถ ลงไปได้เลยนะคะภายในหกตัวนะคะเนาะค่ะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งแนวทางของปู่เฒ่ากันเลยนะคะ งวดวันที่สิบหกนะคะวันที่สิบหก สิบหกนี่นะคะเดี๋ยวกลับกล่องก่อนนะคะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะนี่แหละค่ะแนวทางนะคะของปู่เฒ่านะคะ วาริชนะคะนี่ค่ะ ร่มกับแห้งนะคะนี่แหละค่ะ ไฮมานะคะสี่สองเก้าเจ็ดห้าสองเลขล่าง หกสามศูนย์สาม ห้าสองสี่สองค่ะตัวเด่นนะคะตัวเด่นของปูนะคะให้หาสองกับศูนย์สามเท่านั้นนะคะแคปหน้าจอไว้เถอะเบิ้งเลยนะคะ แนวทางมีเขามีรุดนะคะท่านผู้ชมก็ขอให้ เอฟ ซี นะคะเอาไปพิจารณาเอานะคะ ค่ะสีเขาสีรุดก็อย่าว่ากันนะคะเพราะว่าเกียรติแดงมานำเสนอนะคะเนาะ ค่ะ กับช่วงเศร้านะคะช่วงเศร้า เบิ่งน้ำนะคะ ใส่เข่านะคะเบิ่งน้ำ ฝนตกดีดีนะคะ เฮานะคะ เบิ่งนะคะ ใส่เข่าวานเข่านะคะ ฝนตกดีมากเลยนะคะ กับวิวสวยๆนะคะเอามาฝากนะคะ สำหรับ เอฟ ซี นะคะท่านใดนะคะ มีตัวดีตัวเด็ดนะคะก็อย่าลืมนะคะ เข้ามาคอมเมนต์บอกเกียรติน้ำแน่นะคะเพื่อเฮาสิมีโชคไปน้ำกันนะคะเนาะงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะเนี่ยค่ะ ค่ะ ชมวิวบรรยากาศนะคะที่เกดได้เอามาให้เบิ่งแล้วกันนะคะ นะคะ อันนี้ก็เป็น หมองนั่งนะคะถ่ายรูปนะคะ พอลูกสาวนะคะชอบถ่ายวิวสวยๆนะคะนะคะ เดี๋ยวเกดเอาขึ้นให้เบิ่งอีกรอบนึงนะคะเนี่ยค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยเนาะค่ะ เลขของปู่เฒ่าวาริชนะคะงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะพศสองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า เลขสามตัว สี่สองเก้า เจ็ดห้าสอง นะคะ ล่าง หกสาม ศูนย์สาม ห้าสอง สี่สอง ไม่ต้องกลับตรงๆนะคะ แต่ว่าก็อย่าตับเดียวเนาะค่ะเนาะ เราก็ซื้อกลับไปน้ำแน่นะคะ ตัวเลขมันบ่แน่บ่นอนเนาะค่ะ ค่ะ ตัวเน้นนะคะ ของปู่เฒ่านะคะก็ให้มานะคะ ห้าสองกับศูนย์สามนะคะ ตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นเลยนะคะ ค่ะ แคปไปเลยนะคะ ค่ะ สำหรับท่านใดชอบนะคะก็ตามนะคะ ท่านใดขัดก็ผ่านนะคะ แคปหน้าจอไปเลยนะคะเนาะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เกดก็ขอให้ เอฟ ซี ของเกดทุกคนนะคะ ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจนเด้อค่ะ ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขุสุขคนนะคะเนาะ ค่ะ สำหรับแนวทางนะคะ มีเขามีหลุดเนาะค่ะ ชอบบรรยากาศค่ะ เอาตัวเลขมาให้แล้วก็สิร้องเพลงให้ฟัง <laughs> เมื่อคืนก็ฝันดีนะคะ ฝันดีมากเลยนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่ยังบ่ได้เข้าไปเบิ่งคลิปนะคะ ย้อนหลังนะคะ สามารถเข้าไปเบิ่งย้อนหลังได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่า เจ็ดฝันดีมากเลยนะคะ คันฝันแบบนี้นะคะ ถูกอีกแน่นอนนะคะ แต่อีกแน่นอนนะคะ งวดนี้นะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ความฝันนะคะ มีเขามีหลุด บางทีความฝันนะคะก็ ขีดตัวนะคะ บางความฝันนะคะ ก็ได้เงินได้ทองนะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณาลองเบิ่งนะคะเนาะ เพราะว่าแนวทางนะคะ เป็นแนวทาง ความฝันเท่านั้นนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ สอบถามนะคะ เรื่อง แนวทางนะคะ เจาะลึกนะคะ เกดกำลังตามให้อยู่นะคะ แต่ว่ายังบ่ได้เลยนะคะ เกดตามให้อยู่นะคะ เบิ่งมื้อนี้วันวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเกดสิโทรไปสอบถามนะคะ เลขเจาะลึกนะคะ กับคุณพ่อเพิ่นก็แล้วกันนะคะเนาะ ว่าคุณพ่อเพิ่นได้ตัวใดนะคะ เพราะว่าเลขเจาะลึกนะคะ เจาะลึกเลขลับนี่นะคะ มาแค่ชุดเดียวเท่านั้นนะคะ สามารถเล่นได้นะคะ สำหรับท่านใดงบน้อยนะคะ ก็สามารถเล่นได้นะคะ ผู้ใดงบหลายนะคะ เล่นหกกับนะคะเนาะ เล่นหกกับ ก็คือเลขของปู่เฒ่านี่นะคะ ปู่บอกว่า ล่างตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ แต่ว่าก็อย่าเล่นตับเดียวนะคะ เฮาก็กลับไปพร้อมนะคะ เนี่ยค่ะ ล่างนะคะ มีแค่สี่คู่แค่นั้นนะคะ สำหรับท่านใดงบหน่อยนะคะ สามารถเล่นได้ก็แล้วกันนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ